มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ออยธนาเปิดใจ ขอถอยมามองปัญหา หลังส่อแววเลิกเมีย เป็นที่จับตามองสำหรับคู่สามีภรรยาออยธนาสุทธิกมลแล้วก็เธอระวรีนะคะ ที่หลังจากที่ออยโพสต์ข้อความเศร้า แถม unfollow IG ภรรยา ชาวเน็ตต่างวิเคราะห์ว่าสิ่งที่หนุ่มออยทำนั้น เป็นเรื่องปกติที่ unfollow IG ค่ะ ล่าสุดนะคะหนุ่มออยก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง บอกว่าผมลงเองเลยจะได้ไม่ต้องมีคำถามในใจครับ ชีวิตผมก็คนปกติครับ มีสุขมีทุกข์มีอุปสรรคเหมือนทุกคน ชีวิตคู่ก็เช่นกันครับ ชีวิตคนจริงๆ มันไม่ใช่นิทานที่จะมีแต่ความสุข คนอยู่ใกล้กันมีเรื่องให้ปรับกัน มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน คุยกันไม่รู้เรื่องบ้าง ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงใจบ้าง ก็แก้ไขกันไป ตอนนี้เราถอยออกมามองปัญหาครับ เวลาคงจะบอกเราเองว่าควรทำอะไร และอาจจะเป็นผมเองที่เว่นเวอร์พร่ำเพลอทำให้ตีความกันไป ผมว่าทุกคนก็เป็นแหละ เมื่อเราเสียใจ เมื่อหัวใจเราหวั่นไหว สมองที่เคยสั่งการถูกต้อง มักจะไม่ปกติ เมื่อเราเองล้ม มุมมองของเราจึงไม่เหมือนเดิม และเมื่อสติเรากลับมาเราก็คงจะดีขึ้นเองแหละ เอาจริงๆ มันก็เรื่องปกติของมนุษย์แหละครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ ออยธนาเปิดใจค่ะ ขอถอยมองปัญหา หลังส่อแววเลิกเมีย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ